วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวรัตนา สาวนียากร เกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรี ร่วมประชุมตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการ ของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่หนึ่ง โดยมีนายวุฒิพงษ์เนียมหอม ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่สาม เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมแควอ้อม ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดราชบุรี และผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting โดยมีประเด็นการตรวจราชการตามนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานในประเด็นการพัฒนาแหล่งน้ำ และแก้ไขปัญหาน้ำให้เพียงพอต่อการใช้ในแปลงการเกษตร ทั้งในช่วงฤดูแล้งและฤดูฝนของทุกปี และเพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคและให้ข้อคิดเห็นข้อแนะนำในการดำเนินงานโครงการตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้แก่หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการในระดับพื้นที่ โดยผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ข้อเสนอแนะต่อที่ประชุมดังนี้ หนึ่ง มุ่งเน้นการยกระดับสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง โดยเข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกรสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เป็นการสร้างมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร อาทิ การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ การนำเทคโนโลยีเข้ามาเสริม โดยใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วย สอง การจัดนิทรรศการแสดงสินค้าเกษตร ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ที่หน่วยงานเข้าไปส่งเสริม ควรมีการนำเสนอโดยแสดงป้ายบอกชุดข้อมูลสถิติตัวเลข เชิงรายได้ที่เพิ่มขึ้นของผลิตภัณฑ์นั้นๆ เพื่อให้เห็นมูลค่าของผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เกิดผลลัพธ์เป็นรูปธรรมมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น และเสนอแนะให้นำสินค้าการเกษตรด้านอาหาร หรือ คิว Restaurant หรือนำผลผลิตทางการเกษตรที่มีมาตรฐานวัตถุดิบปลอดภัย เชื่อมโยงเข้าไปในการขับเคลื่อนในกระแสซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของจังหวัด ให้เป็นไปตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล ห้า เอฟ ซอฟต์พาวเวอร์ไทย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย